สวัสดีค่ะ วันนี้แอนตี้อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง ก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวมาว่าสถานีหัวลำโพงนะคะ เขาจะปิดให้บริการลง ก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยในชีวิตนี้เนี่ยจะได้ขึ้นรถไฟจากสถานีหัวลำโพงอีกหรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะแอนตี้จะขึ้นรถไฟจากหัวลำโพงไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวเข้าไปดูตั๋วด้านในกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ รถไฟของเราอ่ะไม่มีตู้เสบียง เราอาจจะต้องเตรียมของรองท้องของว่างเล็กๆ น้อยๆ เพื่อที่จะไปทานบนรถไฟนะคะ ตอนนี้เสบียงเราพร้อมแล้วนะคะ เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟเที่ยว2:30 น.บ่าย 2:30 นนั่นเองนะคะ ค่ารถไฟ 400 นิดๆ 420 ไม่เกินนี้นะคะ เป็นรถไฟปรับอากาศชั้น 1 ด่วนพิเศษ 1 ชั่วโมงกับการเดินทางไปศาลายา จะได้ดื่มด่ำบรรยากาศไหมนะคะ เดี๋ยวดูกัน ตรงชานชาลานะ มันเป็นอาคารเก่าทั้งหมดเลยอะ classy คลาสสิกมากๆนะคะ เตียงข้างบนเนี้ยไม่ได้กางเพราะว่านั่งแค่ชั่วโมงเดียวหาทำ เราอะจองห้องแบบ First Class ความสบายของเราอะก็อาจจะทำให้เราเลยสถานี เพราะฉะนั้นอย่าหลับต้องฟังประกาศดีๆว่าถึงสถานีรถไฟศาลายาแล้ว แล้วก็อย่าลืมลง เพราะไม่งั้นคือกลับยังไงอะ เคลื่อนตัวแล้ว ตอนนี้ก็มาจอดอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อจุดศูนย์กลางเส้นทางเดินรถไฟเนี่ยจะเริ่มต้นที่นี่แทนหัวลำโพง แต่ว่าก็ยังไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่ เอาจริงๆก็สะอาด แอร์เย็นสะดวกสบาย สถานีอะไรเดี๋ยวนี้ก็คือทำดีแล้วมันไม่ได้เป็นแบบเมื่อก่อนที่มีแค่หลังคาเก้าอี้นั่งเป็นชานชาลาคือจบ ถ้าไปต่างจังหวัดขึ้นเหนือลงใต้แบบนั่งนานๆ ก็คงจะได้เห็นวิวที่หลากหลายขึ้น มันก็จะมีเสน่ห์ของมันทำให้รู้สึกว่าอยากมีทริปนั่งรถไฟไปเที่ยวอีก อาจจะแปลกตาด้วยมั้งไม่ค่อยได้เห็นเลย
Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle do, I said skid out bop. Skittle do, I said bim bop boom.
รู้สึกเหมือนได้ออกต่างจังหวัด Next station ศาลายาแล้วนะคะ
Skittle do, I Said Bill Bop, skittle do, I said Bill, skittle do, I said skid out and bop. La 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 la. Skittle do, I said Bill Bop, skittle do, I said Bill, skittle do, I said skid out and bop, skittle do, I said Bill.
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ สถานีศาลายา โอ้ยสถานีรถไฟนี้ดูแบบคลาสสิกอะ เอาล่ะ ตอนนี้เราจะไปยังไงกันต่อ หลายคนคงสงสัยว่า เฮ้ย มาถึงศาลายาแล้วไปเที่ยวไงอะโทรนัดเพื่อนมารับง่ายสุดนะคะ เพราะว่าเราไม่น่าจะนั่งรถไฟกลับ <laughs> มันนาน เดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อนนะคะ บายคนขับของดิฉันมาถึงแล้วนะคะ เขามาจอดรอดิฉันอยู่แล้ว
ไม่เจอตั้งนานอ่ะ
ก็คือมีเพื่อนมารับเพื่อนอะไปส่งที่สถานีหัวลำโพงด้วย
เออ
เรามาถึงศาลายาแล้วนะคะ ความตั้งใจก็คือจะไปมูยูคาเฟ่
ไหว้พระ
ไม่ใช่
ตรงเนี้ยมอมหิดลเมื่อก่อนเนี่ยผมมาบาลาเด็กเขาจะแบบปั่นจักรยานเข้าไปสวนหมุนแบบไปเก็บสมุนไพรไปเก็บถุงไปเก็บ
โอ้ อ่ะต่อไปเราจะไปคาเฟ่ชื่อว่ามูยู
ซึ่งก็ไม่เคยไป
แล้วก็ไม่ได้ใกล้จากตรงนี้ด้วย
ประมาณ30 นาทีใช้เวลาในการเดินทางไอ้ก็ครึ่งทางที่พี่นั่งครึ่งรถไฟมาเลยนะเอาจริงๆขับรถไปเลยจบที่เจอกันที่มูยู
อย่าว่า Welcome to นครชัยศรี
ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ มูยูนะคะร้านน่ารักมากเลย ไปครับ
ไดเอทข้าวโพดอร่อยเว้ย
คุณไดเอทแล้วไม่กินแป้งโหอันนี้น่ากินมากค่ะ มา3คนแหละหิวแหละ อันนี้อเมริกาโน่นะคะ
สำหรับคนลดน้ำหนัก
And this is my matcha latte. Cafe in the garden นะคะ
มันฝรั่งสไลด์
Plant based อิ่มแล้วเราจะไปร้านไหนกันต่อนะกลมดิ๊ก
หมายถึงว่าร้านอาหารหรือว่าตัวคนกิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปกินอาหารเมื่อกี้เป็นของทานเล่นเป็น snack ยำใบแก่ๆ
อู้แฮ่
มึงหน้านี้แล้วนะเอายังอีก มาถึงแล้วนะคะร้านกลมดิกขอเดินไปดูวิวฝั่งตรงข้ามเป็นวัดพระอาทิตย์ตกอุ๊ยว่ายน้ำข้ามไปให้อาหารปลากันเรามากินเลยนะคะ
ปลาเนี้ยปลาเนี้ย
อันนี้มันเป็นเขตห้ามจับปลาคุณ เรานั่งซุ้มนะคะวันนี้
โอ้เขาซอยให้จับให้หน่อย
อ่ะ พี่คะปิดเพลงหน่อยได้ไหมคะ พี่คะปิดเพลงหน่อยได้ไหม เราสั่งไปหลายอย่างเหมือนกันนะมีอะไรมาอีกอะมาแล้วผัดไทย
ขออนุญาตครับผัดไทยกุ้งสดห่อไข่ครับผม
ห่อไข่ไหมครับ
มาจ้าแม่ โซเดียมล้วนค่ะคุณ ว้าว อร่อยไหม คือนอกจากตรงที่เรานั่งกินในซุ้มนี้แล้วนะคะด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังมีซุ้มที่จัดไว้ให้สำหรับไปนั่งได้ด้วยนะคะแล้วก็เขาก็เป็นบรรยากาศชิลๆสบายๆเลือผัดไทยค่ะส้มตำก็โอเคนะพวกเราต้องแบบแซ่บๆครักๆอะไรอย่างนี้แต่ยังไม่หยุดกินเลยนะคะคุณนะ อิ่มมากนะคะก็จบคลิป1วันนั่งรถไฟมาศาลายาหลายๆคนก็คงเคยนั่งแล้วแหละแต่อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของแอนตี้นะคะที่ไม่เคยนั่งรถไฟเที่ยวแบบจริงๆเลยหมายถึงรถไฟในเมืองไทยนะแต่บ้านเราก็จะเป็นวิวประเทศบ้านเราอ่ะมันถามว่าสวยไหมมันก็สวยนะมันไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคิดเลยนะคะตีตั๋วนั่งรถไฟไปเที่ยวกันอีกอย่างหนึ่งก็คือลองไปขึ้นที่สถานีหัวลำโพงก่อนที่เขาจะปิดเมื่อไหร่ไม่รู้และตอนนี้เพื่อนดิฉันก็ได้ทำการที่จะแกล้งขับรถทิ้งดิฉันไปแล้วแน่ๆเอาเป็นว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย อะไรเนี่ย
จบยัง
นึกว่าจะเล่นมุกขับแล้วทิ้งกูไปซะอีกเข้าเกียร์ไม่ทันค่ะ เดี๋ยวเพื่อนทิ้งไปค่ะ
กินยาก่อน